วัสดีค่ะทุกคน ที่สัปดาห์นี้คุณหวังหายไป ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ เพราะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่ อยากจะทำสติกเกอร์ลาย เป็นรูปแมว รูปของอันดากับอาดัม แต่ว่าโชคร้ายมากเลยอะเราทำสติกเกอร์ไปสี่ชุด แล้วก็โดน reject ไปทั้งสี่ชุด ตัวอย่างในวันที่เก้าเดือนเก้าเราทำสติกเกอร์ลายของอาดัมกับอันดา ที่ลงท้ายด้วยสี่สองสามแล้วก็วันถัดไปก็โดน reject อ่าไม่เป็นไร วันที่สองวันที่สิบแล้วก็ทำชุดใหม่ที่ลงท้ายด้วยศูนย์สี่หกอืมโดน reject รอบที่สองเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น แมวเราก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร หน้าตาแมว ก็วาดจากแมวเราจริงๆ ก็คืออดัมกับอันดา โอเคไม่เป็นไร นั้นเราลองสติกเกอร์แนวใหม่บ้าง ก็ทำเป็นสติกเกอร์ลายหน้าตาตัวเองแล้วกันนะ ทีนี้ก็ทำชุดที่สามในวันที่สิบเอ็ดที่ลงท้ายด้วยแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็อีกทางนึงก็อยากจะลองแมวรอบที่สามดู ที่ลงท้ายด้วยแปดสามห้าในละแปดสามห้ารูปแมวก็โดน reject รอบที่สามส่วนสติกเกอร์ที่เป็นรูปหน้าตาตัวเอง ก็โดน reject เหมือนกัน reject สี่รอบมันก็รู้สึกแย่นะอ้าวไม่เป็นไร โดน reject เราก็ทำใหม่ทำชุดที่ห้าชุดที่หกทำไปเรื่อยๆ สักวันมันก็ต้องผ่านสิแล้วก็ทำสติกเกอร์ชุดที่ห้าที่ลงท้ายด้วยสี่สี่สี่แล้วรอบนี้ไม่ผ่านเพราะอะไรเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน คือรอบก่อนอะเราทำสติกเกอร์ชุดหนึ่งมีสามสิบสองรูป มันไม่ผ่าน รอบเนี้ยเราตัดให้เหลือครึ่งเดียว เหลือแค่สิบหกรูป มันก็ผ่านเฉย แปลกเนอะแต่เป็นท่าทางแบบพื้นฐานนะที่มันผ่าน แล้วก็เราก็มีแผนนะ ว่าจะทำอีกสิบหกรูปเป็นท่า เอส วัน ขึ้นมา ซึ่งก็ไม่รู้จะผ่านหรือโดน reject ก็ต้องรอลุ้นต่อไป คือจนตอนเนี้ยคุณหวังก็ยังไม่รู้ว่าไอไลน์เนี่ย มันใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินว่าสติกเกอร์ชุดนั้น มันจะผ่าน หรือจะไม่ผ่าน คือเราไม่รู้จริงๆอะ่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความรู้ด้านนี้ หรือมีประสบการณ์ ก็สามารถที่จะแชร์ความเห็นลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในช่อง YouTube พื้นที่เล็กๆ ของคุณหวัง